สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องบุญมาพาโชค มื้อนี้ทางช่องบุญมาพาโชคกสิมา เป็นสื่อกลางให้แนวทางของหวยฮานอยคือเก่าล่ะค่ะ ฮานอยของเฮาเมื่อวานนี้กะเข้าเลขวิ่งอยู่พิเศษทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ สำหรับเลขเจาะมัดรวมน้องแฮมกับเข่าอยู่ปกติเนาะค่ะ เข่า 2-3 อยู่ปกติ พี่น้อง FC เฮาเป็นจั่งใดเนาะ โชคหมานกันแน่บ่ คันบ่คันได้โชคได้หมาน เฮาก็มาเบิ่งมาตามกันต่อเนาะค่ะ มาเบิ่งกันต่อว่ามื้อนี้เลขเด่นเลขวิ่งเลขเจาะเฮาสิมีตัวใด เฮาก็มาไปเบิ่งไปชมนำกัน เลขสามตัวกะลุยหน้าลุยหลังอยู่เนาะค่ะ กะตามกันไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ ซื้อกันไปตัวละบาท หาเทื่อมันถืกมันเข้าลงทุนมื้อละ 36 บาท กะบ่ถืกเฮากะบ่เสียใจหลายเนาะค่ะ ถ้ามันถืกเฮาก็ได้หลายร้อยอยู่ ลงทุน 36 บาท ถ้ามันถืกตรงๆ มากก็สิได้ 800 900 กว่าบาทอยู่เนาะค่ะ เมื่อวานนี้ก็สุยอยู่ที่แต้มเดียวเท่านั้นเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาตามกันต่อ บ่แน่มื้อนี้สามตัวอาจสิแตกเนาะค่ะ เฮาก็มาเบิ่งมาตามกันต่อว่าสามตัวของเฮามื้อนี้สิได้ตัวใดแน่ ก็มาไปเบิ่งไปชมนำกันค่ะ อันนี้เฮาเบิ่งเรียกน้ำย่อยไปก่อนเนาะค่ะ ถ้าเบิ่งท้ายคลิปเบิ่งเอาเต็มๆ ว่าเลขสามตัวเฮาสิมีตัวใดแน่ อันนี้เฮาให้เบิ่งเรียกน้ำย่อยไปก่อนเนาะค่ะ พี่น้อง FC ใหม่ FC เก่าเข้ามาเบิ่งก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องบุญมาพาโชคนี่เด้อค่ะ ทางช่องบุญมาพาโชคก็เป็นช่องน้องใหม่ ของกะสิเฮ็ดใหม่มาบ่ทันได้พอเดือนอยู่ค่ะ เฮาร่วมเริ่มเฮ็ด ลองผิดลองถูกอยู่เนาะค่ะ พี่น้อง FC เฮาเข้ามาเบิ่งกะซอยกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเฮาแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับอาจารย์เซียนซาอุเพิ่น ทางอาจารย์เพิ่นก็สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาให้พี่น้อง FC เฮาได้เบิ่งต่อไปเนาะค่ะ อาจารย์เพิ่นก็เอาใจพี่น้องเอฟซีเฮาดีดีค่ะ เลิกการเลิกงานมาเดิกดื่นเพิ่นก็บ่ยอมหลับยอมนอน เพิ่นก็มานั่งกลั่นกรอง เพื่ออยากได้ตัวเลขเด็ดๆ มาให้พี่น้องเอฟซีเฮาได้เล่นได้ลุ้นกันเนาะค่ะ ความหวังของอาจารย์เซียนเพิ่นก็คือพี่น้องเอฟซีเฮาถูกเลขที่เพิ่นลงมา ก็คือความหวังของอาจารย์เซียนแต่ละเซียนเนาะค่ะ มื้อนี้เลขสามตัวของอาจารย์เพิ่นก็สิมี 658 608 709 579 291 512 นี่ล่ะค่ะ คือเลขสามตัวมื้อนี้ เอฟซีมักก็เก็บเอาไว้ บ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะ สำหรับน้อยมัดรวมน้องแฮม มื้อวานนี้ก็เข้าเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็คิดว่ามันต้องเข้า ที่แอดมักเป็นส่วนตัวก็คือ 2 เนาะค่ะ แอดมักเลขติด 2 พี่น้องเอฟซีก็อย่าเชื่อแอดหลายเด้อค่ะ ก็เก็บเอาไว้เบิ่ง ฟังเบิ่งไป หาเทื่อมันถืกมันแม่น เฮาเบิ่งไปหลายๆ มื้อ เฮาก็จั่งค่อยคิดลงทุนเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อ เอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จั่งค่อยมาพบมาพ้อกันใหม่ ให้พี่น้องเอฟซีเฮาโชคดีถืกฮานอยมื้อนี้กันสู่คู่สู่คนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ